หลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโน ท่านเป็นอีกหนึ่งในลูกหลานชาวเมืองแม่กลองครับ เกิดเมื่อปี 2429 ณ บ้านคลองบางน้อย ตำบลบางพรม อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม บิดาของท่านชื่อพลอย มารดาชื่อทับ อยู่ในสกุลรัตนคร เหตุที่ท่านได้ชื่อโต๊ะก็เพราะว่าในวันเกิดนั้น นางทับผู้ซึ่งเป็นมารดากำลังคลอดท่าน เนื่องจากว่าท้องสาวแรกก็เป็นธรรมดาครับ ที่มักจะคลอดยากเบ่งเท่าไรก็ไม่ออกสักที จนโยมพ่อเกิดความกังวลใจเป็นยิ่งนัก กลัวเมียและลูกจะตายท้องกลม เพราะยุคแต่ก่อนเทคโนโลยีการรักษาก็ยังไม่มี ต้องพึ่งพาหมอตำแยสถานเดียว จึงได้เปิดประตูห้องไว้ เข้าไปจุดธูปเทียนปักไว้ที่โต๊ะหมู่บูชา เจ้าประคุณเอ้ย พระคุณเจ้าได้โปรดช่วยรักษาชีวิตทั้งลูกและเมียของกระผมด้วยเถิด สาธุ ทันทีที่สิ้นคำอธิษฐานของบิดา ก็ได้ยินเสียงอุแวอุแวดังเล็ดลอดออกมาจากห้องคลอด สร้างความยินดียิ่งให้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ จึงให้ชื่อของท่านว่าโต๊ะ เสมือนประหนึ่งโต๊ะหมู่บูชาที่คอยรองรับดอกไม้รองรับคำอธิษฐานและรับคำอำนวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ท่านยังมีน้องชายที่เกิดตามหลังมาอีกคนหนึ่งครับ แต่คราวนี้โยมแม่คลอดได้สะดวกโยธินราบรื่นสบายสบายจึงให้ชื่อน้องชายของท่านว่า เจ้าเฉย เมื่อครั้งเยาว์วัยก็มีชีวิตที่มีความสุขตามอัตภาพได้วิ่งเล่นกับน้องชาย เล่นน้ำดำผุดดำว่ายในคลองบางน้อยสนุกสนาน แต่แล้วก็มาเจอจุดเปลี่ยนในชีวิต เมื่อท่านอายุได้เข้า13 ปี โยมแม่ได้ล้มป่วย และถึงแก่กรรมลงกระทันหัน อันนำมาซึ่งความเสียใจให้แก่ตัวท่านเป็นอันมาก โยมพ่อก็ยากจน ไม่สามารถส่งเสียลูกให้เรียนได้พร้อมกันทั้งสองคน จึงต้องขอความเมตตาจากหลวงนาแก้วซึ่งเป็นญาติ ท่านบวชพระอยู่ที่กรุงเทพมารับตัวไปเลี้ยงเสียคนหนึ่ง หลวงปู่โต๊ะจึงต้องจำใจจากน้องชายนายเฉยซึ่งรักกันมากเข้าพระนคร และไม่มีโอกาสได้เจอหน้ากันอีกเลย ความสวยงามของชีวิตในวัยเยาว์ก็หักสะบั้นลง ท่านได้เริ่มรู้ซึ้งถึงความพลัดพราก และความไม่แน่นอนของชีวิตเป็นครั้งแรกก็ครั้งนี้เอง หลวงนาแก้วเมื่อรับมาแล้วพอดีท่านรู้จักกับพระอธิการสุขอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพลี จึงพาเดินทางลงเรือล่องไปทางคลองบางกอกใหญ่ มาขึ้นฝั่งที่ท่าวัด และฝากฝังหลวงปู่โต๊ะไว้ให้เรียนอยู่กับท่านพระอธิการนับแต่บัดนั้น ด้วยความที่ท่านเป็นคนขยันหมั่นเพียรอ่อนน้อมถ่อมตนซื่อตรงและสุภาพ จึงทำให้ท่านพระอธิการวัดประดู่ให้ความเอ็นดูหนุ่มน้อยจากเมืองแม่กลองผู้นี้เป็นอันมาก หลวงปู่โต๊ะได้เล่าว่า ท่านให้ความนับถือพระอธิการสุขเสมือนกับเป็นพ่อและแม่บังเกิดเกล้าเลยทีเดียว เป็นทั้งพระอาจารย์และบุพการี อาศัยอยู่กับท่านจนล่วงได้เข้าวัย17 ปี วันหนึ่ง พระอธิการสุขก็ได้มาถามว่า เธออยากจะบวชครองผ้าเหลืองเลยไหมล่ะท่านจะช่วยส่งเสริมให้ หลวงปู่โต๊ะท่านมีความศรัทธาเดิมอยู่แล้วจึงตอบตกลงด้วยใจที่มุ่งหวังวาดไว้ว่า เมื่อได้รับการบรรพชาแล้วก็จะขอติดตามท่านพระอธิการสุขอยู่คอยปรนนิบัติรับใช้ และเรียนรู้จากท่านไปตลอดชีวิตมันคงจะดีเป็นอย่างมาก เมื่อได้บวชเรียนสมดังใจหวัง แต่แล้วความพลัดพรากก็มาเยือนท่านโดยไม่ได้ให้ตั้งตัวอีกครั้ง เมื่อพระอธิการสุขที่เพิ่งได้เป็นองค์พระอุปัชฌาย์แก่หลวงปู่โต๊ะในพิธีบรรพชาไปหมาดๆผ่านเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นครับ วันเดียวจริงๆที่ท่านได้เห็นหลวงปู่ห่มครองผ้าเหลืองท่านก็ถึงแก่การมรณภาพลง ยังกับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ นำมาซึ่งความใจหายแก่หลวงปู่หรือสามเณรโต๊ะในเวลานั้นเป็นยิ่งนัก เพราะท่านก็เคยต้องจากมารดาแบบปัจจุบันทันด่วนโดยไม่ได้ตั้งตัวมาแล้วทีหนึ่ง แต่เมื่อท่านตั้งสติสงบอารมณ์ได้ ไม่นาน กลับทำให้ท่านเข้าถึงธรรมะชั้นสูงเห็นความไม่แน่นอนใดๆทั้งสิ้นเลยของชีวิตจึงตั้งใจว่า จะขอใช้เวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษย์ และมุ่งหาทางหลุดพ้นและการเวียนว่ายตายเกิดให้จงได้ หลวงปู่โต๊ะท่านอยู่วัดประดู่มาตั้งแต่เด็กครับมีความผูกพันกับพื้นที่แถบนี้ จึงมีใจที่อยากจะพัฒนา ความเจริญหลายด้านที่ได้บังเกิดแก่วัดประดู่ฉิมพลีปฏิเสธไม่ได้เลยว่าส่วนหนึ่งมาจากช่วงยุคสมัยอันยาวนานมากๆถึง 69 ปีของหลวงปู่โต๊ะที่ท่านได้อยู่ที่นี่แหละ แต่ท่านก็หาได้เพิกเฉยกับกิจการวิปัสสนาธุระไม่ออกไปสร้างสถานที่ฝึกปฏิบัติบำเพ็ญเพียรตามถ้ำหรือขุนเขาต่างๆอยู่เป็นนิจ และด้วยเมตตาและบารมีของท่านเมื่อยามใด ที่ประเทศมีพิธีประสิทธิ์มงคลต่างๆถ้าครั้งใดมีการนิมนต์อัญเชิญเกจิองค์สำคัญของประเทศ สาธุชนก็จะพร้อมใจกัน นิมนต์เชิญให้หลวงปู่โต๊ะไปร่วมงานด้วยอยู่